เดี๋ยวเราจะไปสำรวจพื้นที่กันค่ะ ไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนซุมเซง ไปกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นเราเก็บข้าวส่วนด้านล่างเรานะคะแล้วก็จะมีหอมแดงเป็นมัดๆนะคะนี่ห้อยไว้เป็นการแบบว่าเก็บไว้ค่ะ
อันนี้นะครับก็จะเป็นโครงการของตู้อบแห้งระบบแสงอาทิตย์นะครับ
และนอกจากนี้นะคะบ้านสวนของเรานะคะยังมีการขุดสระหรือว่าขุดบ่อนะคะไว้เก็บน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะคือสระที่หนึ่งนั่นเอง
และจุดนี้นะคะก็จะเป็นบ้านพักนะคะไว้คอยให้บริการคนที่มานะคะ
และนอกจากนี้นะคะบ้านสวนซุมแซงของเรานะคะยังมีการนำเอาโซลาร์เซลล์นะคะมากักกักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อนำไปใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าในครัวเรือนต่างๆด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปชมพืชผักสวนครัวกันดีกว่าค่ะ แล้วก็ต่อไปก็ไปชม
บรรยากาศรอบๆบ้านสวนกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราได้จากสวนผักของบ้านสวนนะคะซึ่งอันนี้นะคะก็จะไปนำไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่ออย่างเช่นไปนำไปเป็นอาหารที่บ้านคาเฟ่ได้ค่ะ
หรือว่าจะเป็นน้ำปั่นจากผักตัวนี้ก็เอาไปทำได้นะคะ
อ่า
อร่อยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ค่ะมีชื่อว่าอะไรคะพี่ออย
ผักกาดนะคะไม่ใช่ค่ะผักเอลค่ะเล่แบบ
เค เออ ก็จะมีหลายแบบมากอาจจะมีแบบนี้อ่าแบบไหนอีกแบบไหนอีก
แบบนี้
อ่าค่ะ
ซุมแซงพยายามที่จะรวบรวมความรู้มาว่า ทั้งพันธุ์พืชทั้งการจัดระบบน้ำ การลำเลียงการให้ให้น้ำที่เหมาะสมกับพืช การจัดดินและปุ๋ย รวมทั้งการจัดระบบอากาศ ที่อยู่ในแปลงว่าให้มันมีความสมดุลและสอดคล้องกับการใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ยังไง และสำคัญก็คือว่าการจัดวางการ ปลูก ให้มันสอดคล้องกับทิศทางของลมทิศทางของแสง และที่อยู่อาศัยที่เราอยากจะเป็นนะครับก็ ก็อันนี้คือซุมแซงที่พยายามที่จะ ทำเรื่องพวกนี้
และนี่คืองานประจำปีของบ้านสวนซุมแซง นั่นก็คืองานข้าวใหม่ปลามัน ที่เป็นงานแชร์ประสบการณ์ของเกษตรกรทั่วทุกภาคส่วนของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะไปดูจุดไฮไลท์ของบ้านสวนซุมแซงอีกหนึ่งที่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดไฮไลท์เลยนั่นก็คือบ้านบ้านคาเฟ่นั่นเองค่ะ เดี๋ยว